สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาอ่านต่อกันนะครับผมอยากอ่านต่อมากเลยผมก็เลยมาอ่านนะครับผมตอนนี้เป็นตอนที่11ตอนถึงตอนที่12นะครับผมตอนน้อง ตอนที่ไม่ใช่ ตอนต้นถึงตอนจบเลยครับผมมาอ่านได้เดี๋ยวจะมาอ่านกันเลยนะครับผม ห้องผ่าตัด ทำไมมานั่งอยู่คนเดียวมีอะไรหรือเปล่า หนูมาเฝ้าแม่ของหนูผ่าตัดน้องในท้องของแม่กำลังจะตาย เรื่องชั่วร้ายแบบนี้ที่ไหนๆก็มีอย่าคิดมาก ฮึฮึฮึ ไม่ใช่หรอก ทุกอย่างเป็นความผิดของหนู บ้านของหนูอยู่กัน3คน พวกเราอยู่กันแบบมีความสุขดี แต่จริงๆแล้วหนูรู้สึกเบื่อ หนูเป็นเด็กคนเดียวในบ้านไม่มีเพื่อนเล่นเลย แต่วันหนึ่งแม่ก็บอกพ่อว่า แม่กำลังมีลูก แม่กำลังมีน้อง ชัยโย หนูจะมีเพื่อนแล้ว ถ้าเป็นผู้ชายหนูจะทำด่างให้น้อง ถ้าเป็นผู้หญิงจะจับน้องแต่งตัว ตายแล้วซื้อของกินอะไรมาเยอะแยะ แหมที่รักก็ต้องบำรุงหน่อยสิจ๊ะ ตอนนี้เราต้องดูแลเขาให้ดีนะ แต่ตั้งแต่มีน้องพ่อแม่ก็พูดถึงน้อง ก็พูดถึงหนูน้อยลง พอคิดแบบนั้นก็รู้สึกเหงา หนูไม่อยากเหลือตัวคนเดียวเมื่อคืนหนูจึงแอบเข้าไปในห้องแม่ น้องจ๋า น้องอยู่ข้างในนั้นใช่ไหม น้องจ๋า พี่ขอร้องละ อย่าเกิดมาเลยนะจ๊ะ อู้ ร้ายกาจ พอพูดจบหนูก็ได้ยินเสียงจากนอกหน้าต่าง มาขาย เอ๊ะ น้องไม่เอามาขาย ใครมีน้องที่ไม่อยากได้ เอามาขายได้นะจ๊ะ ว่าไงสาวน้อย มีน้องมาขายไหมจ๊ะ จะดีเหรอคะ โอ้ยดีสิ เดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันก็ได้มาจากคนที่ไม่ต้องการทั้งนั้น เธอใช่คนเดียวที่อยากจะขายซะเมื่อไหร่ เอ้า เซ็นสัญญาตรงนี้ ก็ถือว่าซื้อขายสำเร็จ
ไปโทรหาพ่อให้หน่อย พ่อไม่รับ
ฉันถ่ายคลิปอยู่ ฉันถ่ายคลิปอยู่ ยินดีที่ได้ร่วมธุรกิจ โอ๊ย คุณเป็นอะไร เจ็บเจ็บท้อง ลุงคนนั้นหายไปทันที ส่วนพ่อก็รีบพาแม่มาที่โรงพยาบาล โอกาสรอดของเด็กต่ำมาก ยิ่งคนไทยมีประวัติแล้วด้วยแล้ว ช่วยทีเถอะครับหมอ พ่อวิ่งไปทั่วตึกเพื่อหาหมอเก่งๆ ส่วนแม่ก็กำลังจะแย่ หนูทำเรื่องไม่ดีลงไปแล้ว ดีหรือเลวก็ไม่รู้สิ แต่เด็กส่วนใหญ่ที่ฉันรู้จักก็บ่นว่าไม่อยากมีน้องทั้งนั้น แต่อาจจะดีก็ได้นะ ไม่ต้องมีน้องมาคอยกวนใจ ไม่คิดว่าดีหรือไง หนูไม่รู้ รู้แต่ตอนนี้ไม่ดีเลย หนูอยากได้น้องคืน ได้โปรดเถอะ ขอให้น้องปลอดภัยที อยากได้น้องคืนแน่นะ ถ้างั้นอธิษฐานตามฉันสิ ขอให้น้องตาย ทำตามเร็วๆสิ น้องจ๋าตายไปเถอะ น้องจ๋าอย่าเกิดมา อย่าเกิดมาเลย น้องจงตายไปซะ ขอให้น้องตายด้วย มาแล้วมาแล้ว ใครมีน้องไม่เอามาขาย นั่นผีรับเด็ก เป็นผีที่จะปรากฏตัวในที่ที่มีคนพยายาม ภาวนาให้เด็กไม่เกิดมา โรงพยาบาลนี้มีใครมีน้องไม่มาขาย ไม่เอามาขาย โอกาสได้แก้ตัวมาแล้ว มาสิ เราไปทวงน้องคืนกัน โอเค ตอนที่10เอ้ยไม่ใช่9ตอนที่11ก็จบแล้วนะครับ ตอนที่12กัน นี่มันอะไรกันเนี่ย พวกเธอมาไล่ตามฉันทำไม เอาน้องคืนมานะ ไม่ได้ไม่ได้ เดี๋ยวพวกนี้เราซื้ออย่างเดียวไม่รับคืน มันต้องมีบริการหลังการขายบ้างสิ แน่จริงก็ตามมาแล้วกัน ยาฮู กระโดดแค่นี้ง่ายๆ ฉันก็ทำได้ เราก็ง่ายแล้วหนู แล้วไอ้หนู พี่ชาย ของกู อุ้ยสมองทะลุออกมาเลยอะ โอ้ พี่มงกุฎตายแล้ว แต่น้องเราจากนั้นมันก็โดดตามมาหรอก อ้าเหรอ เอาน้องคืนมานะ เอาคืนมา โอ้ยโอ้ยอยู่นะหนูไอเด็กผีนี่ มันไม่ไหวเลยเว้ย แกเซ็นสัญญาว่าจะขายน้องตรงนี้แล้ว ตามกฎหมายถือว่าฉันเป็นเจ้าของโดยสมบูรณ์ ถ้ายัง วะเวงอยู่อีกฉันจะเรียกตำรวจมาจับแก เด็กโง่เอ้ย แกไม่มีทางได้น้องคืนแล้ว ห้ามเป็นหัวหมอเอาสัญญามาขู่ คิดว่าทุกคนจะโง่จนเชื่อแกหมดหรือไง เด็กยังไม่ระบุนิติภาวะทำสัญญาโดยผู้ปกครองไม่ได้รับรู้น่ะ ให้ถือว่าสัญญาเป็นโมฆะอะน้องเว้ยแย่แล้วสิเละแล้วหรือเปล่าเกือบไปไปกะแล้วจะทำให้น้องกลับเข้าไปในห้องได้ไงโยนเข้าไปในห้องเลยอู้เออู้เออู้เอเดี๋ยวคนอย่างปลอดภัยค่ะ คุณแม่ได้ลูกชายนะคะดีจัง น้องเกิดแล้ว แต่จากนี้หนูก็ต้องเหลือตัวคนเดียวจะไม่มีใครคิดถึงหนูอีกแล้วไม่ต้องห่วงหรอก ว่าเขาจะไม่มีวันลืมเธอ เพราะครั้งหนึ่งเธอก็คือครอบครัวเดียวกันกับเขา เขาจะไม่มีวันลืมเธอ ส่วนเรื่องที่เธอกลัวเหงาระหว่างที่ยังไม่มีไปที่ไปน่ะ ฉันจะรับเธอมาอยู่ด้วยเอง จะเตรียมที่ดีๆสวยๆและสงบในวงกตสมองของฉันไว้ให้ เอาล่ะ จากนี้ไปเธอจะไม่เหงาอีกแล้ว ไม่จำเป็นต้อง ไม่ต้องต่อไปนี้ผมอยากขอร้องเถอะ ผมขออ่านใหม่ <laughs> ไม่จำเป็นต้องแช่งให้น้องตายเหมือนอย่างตัวเองอีกแล้วนะ โชคดีจริงๆนะแม่ ที่ลูกเกิดมาได้อย่างปลอดภัย สิ่งศักดิ์สิทธิ์คงมาช่วยพวกเราไว้ ไม่ใช่หรอกพ่อ พี่สาวของเด็กคนนี้มาช่วยให้ต่างหากฉันฝันเห็นเด็กคนนั้นระหว่างที่คลอด ลูกคนแรกที่ไม่ได้เกิดของพวกเราช่วยน้องชายเขาเอาไว้ ดีจริงนะ ออกจากโรงพยาบาลแล้วเราไปทำบุญให้เขากันเถอะ ให้เขากันนะอ่ะเดี๋ยวไว้สองชุดนะพ่อ เพราะในฝันนั้นยังมีเด็กอีกคนหนึ่ง เด็กประหลาดที่มีผมปิดใบหน้าอยู่ครึ่งหนึ่ง เด็กที่เหมือนจะดูน่ากลัวแต่กลับใจดีอย่างไม่น่าเชื่อ เขาจะต้องเป็นฮีโร่ที่คอยช่วยเด็กๆอย่างแน่นอน หรือเปล่านะ ผู้รับซื้อเด็กระดับอันตราย3ดาว ผีที่จะ แวะเวียนไปตามบ้านที่มีคนบ่นว่าอยากไม่ได้ ไม่อยากได้ทารก มันจะขอรับเด็กคนนั้นมาเพื่อเอาไปกิน โดยทั่วไปไม่ทำร้ายคนแต่มันมักจะใช้สติปัญญาที่มีไปในทาง จง ชงเอย จงโค โกง ทางโกงคนเพื่อเอาเด็กมาเป็นของตน คำแนะนำเพิ่มเติมหากมีพี่น้องจงรักษาพวกเขาไว้ให้ดี ก็ จบแล้วนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ